มาทำการแข่งขันกันต่อเกมในครึ่งเวลาแรกครับเป็นทางด้าน กรุงเก่าครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ ได้ฟาวล์ครับ ก็จะได้เป็นลูกฟรีคิกเข้าไปครับตอนนี้ครับสำหรับ ยู เอส เอาเติมกับ ฟรีคิกครับบริเวณเกิดจากกลางสนามครับปั่นโค้งแล้ว บอลมันโค้งก็จริงแต่ บอลมันไม่ฮุบลงมาครับแล้วก็ยังห่างไปเยอะครับ เล่นเร็วเลยครับกรุงเก่าต้าไหลทะลุช่องมามีสองคนครับจังหวะนี้ บังอยู่ โอ้แล้วก็ได้เป็น ลูก ทุ่มหรือเปล่าครับทางด้านซ้ายครับน่าเป็นลูกทุ่มครับ โอ้ถือว่าสกอร์มีลูกเดียวแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกอร์ต่อไปเนี่ยถือว่าสำคัญครับถ้าเกิดมีสกอร์ที่สองของเกมครับ ไม่ว่าเป็นทีมไหนครับถือว่ามีส่วนสำคัญเลยครับถ้าเกิดเป็นทางด้าน ยู เอส ได้จะตีเสมอทันทีครับแต่ถ้าเป็นกรุงเก่าได้เนี่ยถือว่า ก็จะทิ้งห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ในความยากจะมีเพิ่มเป็นสองเท่า แบ็คสาดยาวขึ้นมาโอ้จังหวะนี้ไม่มีใครครับ เปิดลึกขึ้นมาแอลจับบอลแรกไม่ดี ยังได้อยู่อัน ให้ขนานเส้นมาทางซ้ายครับ เปิดแล้วโอ้โหจังหวะนี้ จังหวะขึ้นเนี่ยเหมือนโดนสะกิดนิดนึงครับ โอ้ในกรอบผู้ตัดสินก็บอกว่าจังหวะนี้มันง่ายไปนิดนึงครับ โอ้โหนี่จังหวะมันเร็วด้วยครับเมื่อสักครู่จังหวะเกือบกำลังจะขึ้นเนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วโดนชนด้านหลังเนี่ยโอกาสที่จะได้จุดโทษก็มีครับแต่จังหวะที่แอลเนี่ยยังไม่ได้ลอยขึ้นไปครับ โอ้ถ้าลอยขึ้นไปทั้งตัวแล้วโดนชนด้านหลังเนี่ยโอ้ จังหวะแบบนี้ครับก็มีให้เห็นกันบ่อยๆจุดโทษครับในกรอบนี่ให้กันยากครับผู้ตัดสินก็ให้ลำบากครับถ้าไม่ชัดเจนครับ สาดยาวสวนขึ้นมาแอลเอ้าเก็บบอล กลายเป็นส่งให้เพื่อนสวยตอนนี้ให้มาผู้ล็อกเข้าซ้ายแล้วโอ้โหมุมไม่มีตอนสุดท้ายยังได้อยู่ทางซ้ายครับยกไปเสาสองเพื่อนเติมขึ้นมาไม่ทันครับโอ้โห จังหวะนี้เหมือนจะได้ยิงครับสำหรับ ยู เอส ครับจังหวะที่ภูจับบอลตรงตอนแรกเนี่ย โอ้แล้วโดนทุ่มขนานเส้นมาจังหวะสุดท้าย แต่หลบแล้วโอ้ห่างเกินไปจังหวะสองยังเป็นกรุงเก่าได้อยู่ครับไหลออกมาทางขวาแชมป์ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับ ยู เอส สาดยาวขึ้นมาลูกนี้คืนกลับมาแถวสองยังเป็น ยู เอส ครับบู แม่แล้วจังหวะนี้แชมป์ครับต้องระวังครับโอ้ทำฟาวไม่แรงก็จริงนะแต่บางครั้งไปทำฟาวติดต่อกันหลายๆรอบเนี่ยอาจจะโดน ใบเหลืองได้ครับโอ้โหแล้วปั่นโอ้จังหวะนี้แม่อ่านปั่นสวยครับไอเดียดีครับเสาแรกแต่ว่าบอลมันโค้งไม่พอครับ ตั้งเตะครับจังหวะนี้ โอ้โห ดูว่าบอลนำอยู่ครับสำหรับกรุงเก่าก็พยายามดึงช้าครับในจังหวะหยุดเกมครับ ไปทิ้งขึ้นมาอ้าวกลายเป็นดีจังหวะนี้แอลกระโดดโอ้โหไปคนละทางกับเพื่อนอีกครับ โอ้จังหวะสุดท้ายความเข้าใจครับยังมีค่อนข้างจะน้อยครับสำหรับ ยู เอส โอ้จังหวะนี้เปิดไปอัดพวกเดียวกันเอง โอ้แชมป์เปิดมาก็ยังแรงเกินไปครับจังหวะสุดท้าย เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ยู เอส ขอเล่นสั้นเลยครับ ได้ทะลุโอ้โหแล้วแต่จังหวะนี้อ่านหลุดขึ้นมาทางซ้ายยัดกลับมาไม่มีใครครับเสาแรก นัชชูให้มาทางขวาแชมป์ เปิดลูกนี้โอ้โหเกี่ยวได้นิดเดียวแม่ ดูดลงมาไม่ได้ครับอ้นจังหวะเมื่อสักครู่ ก็พยายามจะเก็บบอลลงมาครับแต่ว่าจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยถือว่าบอลมาแรงครับ ก็เล่นลำบากครับกลับไม่อยู่แล้วออกหลังเอง โอ้แล้วมีพื้นที่ครับแอลจังหวะนี้ล็อกม้วนอีกทีหนึ่งแล้วจ่ายบอลชันแหลบออกข้างครับ ยังคงเป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายของ ยู เอส ครับ ให้ออกมาอ่านเปิดลูกนี้เสาสองโอ้โห จังหวะสุดท้ายครับได้ฟาวไปก่อนครับ ก็เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ เปิดออกมาทางขวาแชมป์ เบิร์นยาวสวนขึ้นหน้ามาตอนนี้มงทิ้งได้จังหวะสองเกต เคาะมาภูกลับไปตั้งกันใหม่แล้วเบิ้ลเร็วข้างหน้าโอ้ก็ยังเก็บบอลไม่ได้ครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามน่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับได้ยินแว่วๆ หรือยังไงครับ อ๋อยังครับ เปลี่ยนผู้เล่นก่อนครับตอนนี้ถอดเกตออกมา โอ้โหอ้นจังหวะนี้ก็จับบอลไม่ได้ครับมาเพื่อนให้มาเผื่อไปเยอะไปหน่อยครับ ยังเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมา ยู เอส เอาพักอกลง แล้ว เอารถให้เปลี่ยนไม่ดีแล้วตอนนี้โดนสวนกลับมาจิ้มที่บอลครับปูให้มาทางซ้ายอัน เปิดอู้แล้วแอลจังหวะนี้จับเล่าจังหวะสุดท้ายโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ ให้เป็นเตะมุมกับทางด้าน ยู เอส โอ้โหแอลจับบอลแรกห่างตัวไปนิดหนึ่งครับ โอ้จังหวะแบบนี้มันต้องเหมาะเจาะจริงๆครับโอ้จังหวะสอดขึ้นมาทำได้ดีแล้วครับแอลโอ้โหหาช่องว่างได้ดีแล้วก็ จังหวะจับบอลเนี่ยมันกระดอนสูงแล้วลึกไปหน่อยครับเล่นเร็วแล้วอัน ยิงยัดตรงนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะจากปากประตูครับ ทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้ปล่อยอ่าแล้วบอลก็ออกหลังครับ โอ้ถือว่าโยนมาสามสิบจังหวะแล้วที่กองหน้าเก็บบอลไม่ได้สำหรับกรุงเก่า เล่นสั้นๆครับ อัน ค่อยๆเซตกันขึ้นมาทางด้านซ้ายครับ มองไกลแล้วเปิดลึกลูกนี้ก็รับเข้าซองแล้วแม่ จังหวะเปิดยาวของทางด้าน ยู เอส เนี่ยยังกดดันผู้รักษาประตูของกรุงเก่าได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับหลายๆจังหวะ โอ้แล้วไม่ออกด้วยจังหวะนี้ไถมาทางขวา จังหวะสุดท้ายออกหลังไปแล้วครับมา เก็บบอลกลับมาไม่ได้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวด้านหน้าสนาม โอ้แล้ว ยู เอส เนี่ยเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับ ตอนนี้ทางด้านกรุงเก่าเอาบีลงมาแล้วครับถอดอ้นออกครับ โอ้โหดักสวยจังหวะนี้แอลตรงกลางว่างอยู่ไปทางขวาแล้วยิงโอ้โห จังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับ โอ้เนี่ยดักบอลสวยๆหลายครั้งแล้วครับ แอลเนี่ยวิ่งทำทางให้ตรงกลางก็ตัดสินใจออกไปทางขวาก็แม่แล้วยิงเองลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอกาสแบบนี้ต้องพยายามจบให้ได้ครับสำหรับ ยู เอส มีโอกาสครับไม่ใช่ไม่มีครับเนี่ยหลายครั้งแล้ว โอ้ฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของกรุงเก่าครับ ดักกลับมาได้ครับ ต้า เปลี่ยนแกนข้ามมาทางขวานะชู เปิดเปลี่ยนไม่ถึงจังหวะสองยังเป็นกรุงเก่า ต้ายิงไกลเอ้ารถแชมป์จังหวะนี้เข้าซ้ายลองเข้าขวาอีกทีนึงยิงไม่ผ่านตัวบล็อกครับมาจังหวะสุดท้าย โอ้ถือว่านี่ครับเคลียร์ไม่ขาดครับเมื่อสักครู่ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายของกรุงเก่า เตะทิ้งออกมายังเป็นกรุงเก่าเอาโมงไม่ดีจังหวะนี้เบิ้ลออกมาทางซ้ายเอาอู้จับบอลยาวเกินไปครับ เกตรับเข้าสองนี่ต้องไปเป็นผู้รักษาประตูแทนโอ้ทุ่มไม่ดีจังหวะนี้ แตะมาแชมป์พลิกเข้าเหลี่ยมเท้าขวาลูกนี้ยังมาได้โอ้โหโดนลุมสองจังหวะสุดท้ายโดนแหย่ทิ้งออกข้างไปครับ ยังไปลูกทุ่มครับเล่นเร็วโอ้โหบีจับบอลไม่ดีครับตอนนี้ แชมป์ ให้ออกมาบีเปิดโอ้โหไม่ถึงเพื่อนอีกครับ จบจากเกมคู่นี้ก็จะเป็นเกมระหว่างบางลำเจียกจะลงสนามเจอกับโตเกียวมารีน เอฟ ซี ครับ ก็ยังไงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับ แล้วจังหวะนี้เหมือนไปย่างกันนิดหนึ่งครับ ก็พยายามจะไปแย่งที่บอลแต่ว่า จังหวะ ชิงความได้เปรียบกันครับเมื่อสักครู่นี่ก็ไปเหยียบเท้ากันนิดหนึ่งครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ ขอสั้นๆครับ ยู เอส นี่ครับพยายามจะบอกให้เพื่อนลงมาล้วงบอลกันหน่อยครับอ่าน ให้โอ้แอลจับบอลไม่ดีแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับขึ้นมาสามคนครับกรุงเก่าบอลหลบซ้ายหลบขวาอยู่จังหวะสุดท้ายให้ไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกข้างไป ยังไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาของกรุงเก่าครับเล่นเร็วเลยครับบีให้ไม่ดีแล้วครูจังหวะนี้ออกข้างไปก่อนแล้ว ก๊อฟ โอ้พลิกมาหลบสองแล้วไหลออกมาทางซ้ายต้ายิงลูกนี้ไม่ผ่านจังหวะสองก๊อฟยังไปเก็บกลับมาครับกรุงเก่าต้า ให้ไม่ดีแล้วจังหวะนี้จะสวนกลับเบิ้ลยาวมา เก็บบอลลงอยู่ห่างตัวเกินไปครับ เอาแล้วดักบอลได้จังหวะนี้ภูไปเองตรงกลาง แล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรไม่จังหวะสุดท้ายดูเขาขึ้นมาทางขวากรุงเก่าแชมป์จับแล้ว คืนกลับมาโอ้โหมุมไม่มีจังหวะนี้แล้วยิงออกข้างออกหลังไปเองผู้ตัดสินให้เป็นทัชบอลครับ เป็นไปมุมในด้านขวาโอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วตอนนี้สำหรับ ยู เอส เปลี่ยนเอา เอ็ม ลงมาครับ โอ้ยแล้วนี่ครับเสาแรกครับก๊อฟ โอ้ยิงไม่ตรงกรอบเองครับนี่โฉบตัดหน้ากองหลังได้สวยแล้วเมื่อสักครู่โอ้กองหลังนี่ประกบตัวไม่ดีครับสำหรับ ยู เอส ครับเมื่อสักครู่นี้ในเขตโทษครับ แต่ยังดีที่ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้รอดตัวไปครับ ยู เอส ประตูที่สองไม่เสียครับ โอ้ตามแค่ลูกเดียวครับเนี่ยเกมแบบนี้อึดอัดครับทั้งสองทีม ทางเตะครับผู้ตัดสินว่ายังไงครับ โดนใบเหลืองครับแบ็คนี่ครับ จังหวะนี้ถ่วงเวลานิดนานไปหน่อยครับแบ็ค โดนจนได้ครับ ตาโด่งขึ้นมา มงแล้วตรงกลางเก็บได้บีจังหวะนี้ให้ออกมาทางซ้ายก๊อฟ ย้อนกลับมาต้ายิงมาไปติดผู้เดียวกันจังหวะสอง ชิงกันอยู่จังหวะนี้ล้มไปแล้วกรรมการให้ฟาวล์กับกรุงเก่าครับ ก็โดนดันมาจากด้านหลังครับเมื่อสักครู่ก๊อฟ เป็นฟรีคิกครับกรุงเก่านอกกรอบเขตโทษครับเยื้องออกมาทางด้านซ้าย ปั่นโค้งมาแล้วปัดทิ้งจังหวะสองเก็บเตะออกมายังเป็นบอลของกรุงเก่าครับ ต้า ย้อนกลับมาอาซู เปิดลึกแล้วลูกนี้โอ้โหเนี่ยต้องโหม่งแล้วข้างหลังมีตัว ผู้เล่นของกรุงเก่ารออยู่ข้างหลังไม่โหม่งไม่ได้ครับเมื่อสักครู่ โอ้จับบอลไม่ดีแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับ ยู เอส เอาแล้วตอนนี้เอานัดลงมาครับ โอ้โหเอาครับเอานัดลงมานี่เดี๋ยวต้องดูครับ มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยครับ เอ็มกระดกต่อคูดูดบอลลงมาแล้วมาจับบอลยาวครับตอนนี้บีมาได้แล้วฝากมาทางซ้ายต้าไหลมาสุดเส้นก๊อฟ มาจะหลบไม่ผ่านเอ้าลื่นล้มไปอีกก็จังหวะเตะทิ้ง ไปลูกทุ่มครับกรุงเก่าเล่นเร็วเลยครับ ต้า เคาะข้ามาไม่ดีเอ็ม ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับข้างหลัง ยู เอส ก็ดูครับตอนนี้ก็ต้องพยายามเซตเกมครับให้แน่นอนไว้ก่อนครับจังหวะบุก ชีฟมาทางขวาครับยังได้อยู่จะไปทางแคบไม่ได้ครับจังหวะสุดท้าย ก็ตอนนี้เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับก่อนทดเจ็บ ยังคงเป็นกรุงเก่าครับที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ปูวนหลบอยู่ เปิดลึกมาลูกนี้รับเข้าสองครับแบ็ค ปาดยาวมาก๊อฟโอ้โหเก็บบอลไม่ได้ครับบอลมาสูงจริงครับ ตัวยิ่งเล็กๆอยู่ครับก๊อฟ จบจากคู่นี้ครับจะเป็นเกมระหว่างบางลำเจียกกับโตเกียวมารีนครับยังไงเตรียมตัวได้เลยครับทั้งสองทีม ปูให้อ้าวแล้วดึงจังหวะสวยจังหวะนี้ยิงปูปัดทิ้งจังหวะสองลงลงให้โอ้โหไม่ได้ครับโอ้บล็อกทันอีกครับตัวสุดท้ายครับป้าโอ้นี่ต้องให้เครดิตเลยครับจังหวะนี้ยังตามมาได้ครับ โอ้โหนี่จังหวะเมื่อสักครู่น่าจะได้จริงถ้าไม่มีต้านี่เสร็จแล้วครับ โอ้ตรงกลางนี่กลายเป็นโล่งๆครับ โอ้แต่ยังไงก็แล้วแต่ยังไม่ได้ครับประตูตีเสมอ ยู เอส เอ็ม ตัดเข้าใน แล้วจังหวะนี้โอ้ ทำฟาวอีกครับกรุงเก่า โอ้เอาแล้วจังหวะนี้นี่สำคัญเลยครับ โอ้เดี๋ยวดูเพื่อนนิดนึงครับมา เอาแล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับระยะถือว่าโอ้ทำการได้เลยใครจะเป็นคนยิงเท่านั้นเองครับ ยู เอส เวลาเหลือไม่มากเท่าไหร่ครับสามนาทีเศษๆนัด ยิงโอ้โห มาเสยใต้ฟุตบอลเยอะไปนิดนึงครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูเท่านั้นครับมา โอ้โอกาสฟรีคิกเมื่อสักครู่นี่ถือว่ายิงได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยู เอส เล่นสั้นครับกรุงเก่า มองไกลเข้าไปข้างหน้า ติดบล็อกออกข้างดึงช้าแล้วตอนนี้กรุงเก่าดูครับต้า ทุ่มยัดมาก๊อฟยังเก็บบอลได้ครับ โอ้จะหลบสามคนไม่ผ่าน นัดให้มาเอาแล้วเอ็มตรงกลางแต่เข้าในแล้วไปจังหวะนี้หลบมาสองสามคนปากออกมาทางขวานัดแตะเข้าซ้ายแล้วโอ้โหนี่จังหวะนี้ มีอาการบาดเจ็บอยู่ครับนัดก็เล่นให้ไม่เต็มที่ครับโอ้ดึงบอลหลบสวยครับกรุงเก่าให้มาก๊อฟโดนประกบติดจังหวะนี้ไหลออกมาทางขวา ทันหรือเปล่าว่าบังแล้วก็ออกข้างไปเองครับ บังแต่ไม่เล่นบอลครับต้า ปู ขอออกมาทางซ้ายครับเอ็ม ตัดมาได้แล้วแชมป์ครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินโดนใบเหลืองจนได้ครับ ก็ต้องบอกว่าแชมป์จริงๆก็ไม่ได้ทำฟาวล์รุนแรงนะแต่ว่าสามสี่ครั้งทดไปในใจผู้ตัดสิน โอ้ต้องมีสมาธิครับช่วงท้ายเกมแล้วตอนนี้อีกสองนาทีสุดท้ายแล้วอุตสินเป่าเล่นสั้นมายิงเอ้างงได้แต่ว่าไม่ตรงกรอบอีกครับ จังหวะภูยิงไกลเนี่ยไม่ตรงกรอบว่าเพื่อนก็พยายามจะเปลี่ยนทางบอลให้ครับ โอ้ต้องมีสมาธิครับสำหรับกรุงเก่า นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ถ้าทำเพิ่มไม่ได้ครับก็ต้องพยายามรักษาสกอร์ที่พวกเขานำอยู่ให้ได้ครับสำหรับกรุงเก่า ตอนนี้ลูกสองลูกนี่ก็มีค่าสามแต้มเท่ากันครับ ยังไงในคู่ถัดไปครับระหว่างบางมันเจียกับโตเกียวมารีนเอฟซีครับเตรียมตัวได้เลยครับ จบจากเกมคู่นี้ก็จะได้ลงไปยืดเส้นยืดสายกันต่อครับ ภูไปได้แล้วเอ็มจังหวะนี้ตัดเข้าในหน่อยล็อกสองแต่ว่าไม่ได้ครับโอต้าหันหน้าไปทางไหนเคลียร์ไปทางนั้นเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บครับสองนาทีครับสำหรับครึ่งหลังโอ้โห ก็ยังพอมีเวลาสำหรับทั้งสองทีมครับ นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เหลือไม่ถึงครับนาที ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ แบทอาดยาวโอ้โหรถได้มงเช็ดลูกนี้ จังหวะสองแชมป์ต้าเบิ้ลเอาเป็นหมีเบิ้ลออกมาต้ายิงลูกนี้โอ้โหยังล้มตัวเซฟไม่ได้ครับจังหวะสองแล้วไปหมีบังแล้วหลุดออกข้างไปครับได้เป็นลูกทุ่มครับ ก๊อฟหมีเปิดเปลี่ยนแกนไม่ดีเอ็มโอ้โหถึงบอลก่อนแต่ว่าแตะไม่ผ่านอีกแล้วครับ จังหวะสองนะชูเบิลยาวมาข้างหลังไม่มีใครนัดเบิลสวนกลับมาทีก็ออกข้างครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับสองนาทีครับ ยู เอส เวลาเหลือน้อยลงไปทุกทีครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับด้านข้างสนามใครจะลงครับ โอ้จะเปลี่ยนเอาอ้นกลับลงมาครับ ภูมิขนานเส้นมาแชมป์ โอ้บอลหลอกข้างไปนิดหนึ่งครับนิดเดียวแล้วแม่ดูหน่อย โอ้แชมป์นี่ไม่ได้ดูเส้นครับ ต้องพยายามมีสมาธิกับกลุ่มเก่าครับบางครั้ง นี่ไปเสียสมาธิกับจังหวะฟาวล์เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ เปิดยาวขึ้นมาหน้าโป่งได้จังหวะสองแชมป์อีกหมุนอีกทียังไม่ผ่านครับภูจะดีดต่อไม่ถึงเอ้าลบเอ็มถึงก่อนครับฟาวมาทางขวา นัด ชิปไปเสาสองลูกนี้ไม่ผ่าน โอ้จะไปเองจังหวะนี้บอลถูกผิดแล้วบี ฟังอยู่แล้วได้ฟาวครับ ตั้งเตะจากแดนตัวเองครับกรุงเก่า ทิ้งบอลลึกมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมาปัดมือเดียวครับผู้รักษาประตูเตะทันแล้ว โอ้แล้วไม่ออกด้วยมาเกือบจะไปเก็บกลับมาได้ครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ต้องขึ้นไปข้างหน้าแล้วครับตอนนี้สำหรับ ยู เอส สาดยาวไม่ถึงแต่ว่าแถวสองถึงก่อนลูกนี้ผู้ตัดสินให้ฟ้ากับ ยู เอส เอาแล้วครับ มีเวลาครับ โอ้โหแล้วก็มีจังหวะได้ลุ้นครับอาช่วงท้ายเกมก็จริงครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้ครับ ถ้าเปิดแล้วมีลูกสูตรดีๆไม่แน่เหมือนกันครับโอ้ทางด้านกรุงเก่าก็ต้องลงไปรับครับแล้วสมาธิห้ามเสียด้วยครับ อ่าช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับ อีกโอ้ตอนนี้น่าจะไม่ถึงนาทีแล้วครับช่วงทดเจ็บ ไปทิ้งออกมาเนี่ยอ่าจังหวะนี้โยนแล้วไม่ได้ลุ้นครับ ยู เอส ทางขวาภูกระดกโอ้โหแรงเกินไปครับแล้วเป็น action สุดท้ายครับโอ้ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับไล่ตีเสมอไม่ทันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับ โอ้วันนี้ ยู เอส โอกาสถือว่าจัดจะมีไม่เยอะครับก็ต้องบอกว่า เป็นกรุงเก่าครับที่มีโอกาสครั้งเดียวครับตัดจะแล้วทำได้เลยครับนี่คือความเด็ดขาดครับโอ้ตัดสินกันตรงนี้ครับสำหรับสามคะแนนครับก็เป็นกรุงเก่าครับวันนี้เอาชนะไปได้ฉิวเฉียดครับหนึ่งประตูศูนย์ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งกรุงเก่าแล้วก็ ยู เอส อีกครั้งหนึ่งครับอ่ารู้จักจังหวะกระทบกระทั่งกันครับรู้จักขอโทษขอโพยกันนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ